สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอาจารย์อันอีกแล้วนะครับในช่วง Thatphanom News ไม่ใช่สิรักษาสุขภาพกับ Thatphanom News นะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเราอยู่กันกับพี่อัดนะครับเภสัชอภินันท์ฉายจรูนครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับเภสัชกรอภินันท์นะครับ
ครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันครับพี่อัด
อ๋อวันนี้ เราจะมาสอบถามกันก่อนว่า จากที่ผ่านๆมาเนี่ยเราได้ไป
เล่นเกม
ควบคุมอาหาร
ควบคุมอาหาร
หรือว่าออกกำลังกายแล้วบ้างอย่างเอ่ยอาจารย์อัน
จากที่ ผ่านมาคลิปแรกคลิป2คลิป3อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วมั่ง
ใช่
ของอาจารย์
มีอะไรที่ดีขึ้นบ้างไหม
ของผมนี่ก็จะมีการออกกำลังกาย
เออเยี่ยมมากครับ
อย่าง ขั้นต่ำก็คืออาทิตย์หนึ่งก็3ครั้ง
3 ครั้ง
3 ครั้งก็หมายถึงนับ7วันใช่ไหม
นับ7วันใช่นับ7วัน
ก็3ครั้งครั้งหนึ่งก็ประมาณ30นาทีถึง 40นาทีขึ้นไปไม่เกินนี้นะครับแล้วส่วนทานอาหารเนี่ยก็ค่อยๆปรับไปก็คือเรายังหักดิบไม่ได้แน่นอนเพราะว่า
สาม 40 นาทีโอเคเยี่ยมมาก ค่อยๆปรับ ใช่ถูกต้องครับ
มื้อเช้านี่หนักหน่อยโอเคเนาะมื้อเที่ยงก็ปกติอ่ะกินก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ที่เห็นได้ชัดคืองดจุกจิก
อ่า อ่าครับผม งดจุกจิกโอเคโอ้ถือว่าเยี่ยมถือว่าเยี่ยม
งดทานจุกจิกส่วนมื้อเย็นเนี่ยยังงดไม่ได้
ยังลดไม่ได้
ครับผม
ไม่เป็นไร
ก็ยังงดไม่ได้แล้วก็ยังทานน้อยไม่ได้แต่ก็
อ๋อค่อยๆปรับ
ที่เลี่ยงได้ครับผมที่เลี่ยงได้คือหนึ่งคือของทอดของมันตอนเย็นนะ
ของทอดอืม อืมอืม
ครับผมก็ประมาณนี้
โอเคแสดงว่าสโลแกนของเราค่อยๆลดค่อยๆปรับ
ก็ไปได้อยู่
ก็ไปได้เนาะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเนาะ
ครับผม 221ใช่ไหมหรือ 211 211
ใช่ไหม สองสองหนึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเพิ่มนะตอนนี้ ค่อยๆเพิ่ม
<laughs> เพิ่มอะไรเพิ่มอะไร
เพิ่มออกกำลังกายไง
อ๋อ
จากและที่ผ่านมาเราอะไรนะสามครั้งต่อสัปดาห์
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายใช่ไหม
อาจจะเพิ่มเป็น5 ครั้งต่อสัปดาห์เนาะ
ก็ค่อยๆเพิ่มใช่ไหมโอเค
ค่อยๆเพิ่ม ใช่ ค่อยๆเหมือนเดิม
แต่ทีนี้เนี่ยยังมีข้อสงสัยอยู่ว่า
โอเค
ในกลุ่มโรคของ NCD เนี่ยนะครับคือ
อืม
เห็นเดี๋ยวนี้ที่ว่าตัวเลขที่พี่อยากคุยครั้งแรกเนี่ย ตัวเลขนี่มันเยอะมากเพิ่มแต่ละปีมันเยอะมาก
อ่า ใช่
ก็เลยอยากเข้ามาเจาะลึกอีกสักหน่อยว่า ในกลุ่มโรคของ NCD ที่เขาเรียกว่าโรคติดต่อไม่เรื้อรังใช่ไหมครับ
ไม่เรื้อรังใช่ครับใช่
กลุ่มโรคพวกนี้เนี่ยที่เราคุยกันไปส่วนมากก็จะมีเบาหวานความดันอะไรความดันใช่ไหม
ดัน ความดันไม่ใช่ความดำนะความดัน
ความดัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
พวกนี้เนาะ ทีนี้อยากเจาะจงกับพี่อาจว่ามันพอแบบมีแบบ เขาเรียก top chart ไหมติ่งฮิตว่าแบบ
อ๋ออ่าใช่ใช่
คน เป็นมากที่สุดแล้วเสียชีวิตมากที่สุดหรือยังไงอย่างเงี้ย
อ่า ครับ เออ
มีกี่โรคมั่งครับพี่อาจ
มีครับ ก็มีข้อมูลที่บอกว่า กลุ่มโรค NCD เนี่ยที่มีอัตราผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตสูงสุดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด6โรคนะครับ
6โรค
ซึ่ง6โรคตัวนี้เนี่ย
ก็คืออยู่ในกลุ่ม NCD
อยู่ในกลุ่ม NCD ใช่ครับ
อ่ะ โอเค
เป็น6โรค
ครับผม
6ซึ่ง6โรคเนี่ยโรคที่อันดับหนึ่งเลยนะก็คือ
อืม
โรคเบาหวาน
อ๋อ
โรคที่2คือโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ
อ่าฮะ
โรคที่3ก็คือโรคถุงลมโป่งพอง
อืม
ครับโรคที่4ก็คือโรคมะเร็ง
มะเร็งตัวนี้ก็อยู่ใน NCD ด้วยเหรอ
NCD ใช่ครับเป็นกลุ่มโรคที่ ติดต่อที่ไม่ติดต่อแต่เรื้อรังใช่ไหมครับเป็นกลุ่มโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรังใช่ไหมครับเพราะว่าโรคมะเร็ง
ไม่ติดต่อเรื้อรัง อืม
เราไม่ติดต่อเนาะ
ใช่ใช่ไม่ติดต่อ
ใช่ไม่ติดต่อ โรคที่5ที่เราได้พูดไปแล้วในตอนแรกๆก็คือโรคความดันโลหิตสูง
อ๋อความดันนี่คือตกลงมาข้างล่างอ่ะไม่ใช่อันดับหนึ่งเหรอ
ใช่ ไม่ใช่อันดับหนึ่งครับไม่ใช่อันดับหนึ่ง
อ๋อครับ
ครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันส่วนโรคที่6นี่ผมก็ยังงงเหมือนกันติด top chart ได้ไง
อะไร
อ้วนลงพุง
บนลงพุง
ใช่ภาษาอังกฤษ obesity งงเหมือนกัน
อ่ะ
top chart ทำให้คน เสียชีวิต
top chart หกต้องบอกไม่ใช่six top เนี่ย <laughs> six top
six top ใช่
ไม่ใช่ six pack
ซึ่ ง6โรคนี้เนี่ย
อืม
ได้เราอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ Thai Health นะครับ
ไทยเฮ ล
Thai Health ใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้เนาะ
โอเค
นะครับก็อาจจะ search คำว่า NCD ก็ได้แล้วก็ล
ไทยเฮลต่อท้ายด้วยไป
องหาคำว่า Thai Health ดูก็ได้แต่มันก็มีหลายอย่างเนาะตัวนี้ผมอ้างอิงจากตัวนี้นะครับ6โรคนะครับที่เราพูดไปตอนแรกเนาะ
อืม อืม อืม
กลุ่มโรค NCD นั้นเนี่ย ถือว่าเป็นโรคที่ป้องกันได้นะครับ
อ่า
เพราะสาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงหลักเนี่ย เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงของตัวเรานั่นเองอาจารย์อั๋นพอจะรู้ไหมครับว่า พฤติกรรมเสี่ยงที่พูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้าง
การทาน
การทาน
อ่าไม่ออกกำลังกาย
ไม่ออกกำลังกาย
แล้วก็พฤติกรรมการเข้าสังคม
การเข้าสังคมคืออะไรครับการเข้าสังคม
ตอนนี้ ก็ปาร์ตี้ไง
ปาร์ตี้เช่น
ปาร์ตี้เอ้าปาร์ตี้ก็meeting ยามเย็นอะไรเงี้ยร้าน
meeting ยามเย็น
ร้านหมูกระทะอะไรเงี้ยอาหารเครื่องดื่มบุหรี่พวกเนี้ย
มีอะไรอีกนะ หลัง meeting ล่ะหลัง meeting
หลัง meeting นอนดึกเกี่ยวไหม
นอนดึก มีอะไรอีกไหม
อืมมีอะไรอ่ะถามพี่อัดเลยดีกว่าจำไม่ได้ไม่รู้แหละ
ลืมพูดไปคือ การ meeting ดึกๆจนถึงตีหนึ่งตีสองก็คือแอลกอฮอล์
อ๋อโอเค
ใช่ครับ ก็ที่อาจารย์พูดไปเกือบถูกเกือบทั้งหมดเลย
ครับผม
ซึ่งสาเหตุหลักๆที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของกลุ่มโรค NCD เนี่ยก็คือก็มีตั้งแต่อาหารที่เราพูดถึงเนาะ
อืม
การรับประทานอาหารเค็มจัด
อ่ารสจัด
มันเค็มแล้วก็เผ็ด
หวานมันเค็ม
พวกนี้ มันเค็มถูกต้องครับ
เอาเป็นว่ารสจัด
รสจัด
ทั้งหมด
หวานมันเค็ม
โอเค
ครับผม ต่อมาก็คือการสูบบุหรี่เนาะที่วัดสังคม
อ่า อืม
แล้วก็สังคมอีกอันหนึ่งก็คือ
สุรา
สุรา
แอลกอฮอล์แล้วกันแอลกอฮอล์แล้วกัน
แอลกอฮอล์ครับผม
อืม
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
นะครับแล้วก็ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ขาดอะไรนะขาดการออกกำลังกาย
อืมการเดินออกไป
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสาเหตุสำคัญ
ครับผม
ที่เราขาด
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราลืมพูดไปเมื่อกี้นี้ที่นอนดึกเนาะนอนดึกเพราะอะไรเพราะอาจจะเครียด
อ่า
ต้องใช้คำว่าเครียดครับ
ใช้คำว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ
พักผ่อนไม่เพียงพอแต่ว่าก็ทำให้เกิดภาวะเครียดได้
เนาะ
ครับอาจจะเพราะเครียดทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ
ขั้นต่ำในการพักผ่อนนี่ก็คือ8 ชั่วโมงนะ
6 ถึง 8 ครับ
6 ถึง8ไม่ต่ำกว่า6ชั่วโมงไม่เกิน8
6 ถึง 8ใช่
ชั่วโมง
ก็ได้นิดหน่อยตัวนี้
ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนเพียงพอแล้ว
ใช่ครับใช่
อืม
จบ
ครับ แค่นี้เหรอ
ตัวนี้เรื่องตัวนี้ก่อน
อ่า
แล้วก็จะไปต่ออีกเรื่องหนึ่ง
ได้มองกล้องด้วยพยายามมองกล้องด้วยโอเคมาเลย
โอเค ซึ่งจากสาเหตุหลัก เหล่านี้ที่เราพูดไปเนาะนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะมาดูที่ เรื่องที่ ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ก็จะมา ดูที่ตัวเลขตัวนี้อาจารย์อั๋นไม่แน่ใจว่าเคยเจอไหมคำนี้ อะไรนะอาจารย์อั๋นลองอ่านดูสิ
รู้ตัวเลขรู้ความเสี่ยงสุขภาพ
สุขภาพ
อืม
ตัวเลขอะไรบ้างนะครับตัวเลขอะไรบ้างที่เราจะพูดถึงนะครับผม
เอ๊ะใช่ที่เล่นเกมไปเมื่อคลิปที่แล้วไหม
ใช่ครับใช่ถูกต้อ้ง
โอ อืม
คือรู้ตัวเลขรู้ความเสี่ยงสุขภาพเนี่ยก็ส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นสิ่งที่พูดไปเกือบหมดละแต่คราวนี้เราจะมาเจาะลึกนิดหน่อย
ครับครับ
เจาะลึกนิดหน่อยเนาะตัวนี้ครับรู้ตัวเลขรู้ความเสี่ยงสุขภาพมีอะไรบ้างนะครับ
อือฮึน่ามา
ตัวเลขที่หนึ่งเลขหนึ่งอันดับสำคัญเลยน้ำหนัก
ครับ
น้ำหนักมากน้ำหนักเยอะ
น้ำหนักเยอะ เสี่ยง
เสี่ยงใช่ครับ
เท่าไหร่ถึงว่าเยอะขึ้นไป
เท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกอีกทีหนึ่ง
ต้องเอามาวัดกับส่วนสูงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อันที่สองที่อาจารย์พูดไปแล้ว
อ่า
ส่วนสูง
อ่าโอเคโอเคโอเคส่วนสูง
ส่วนสูงก็ เสี่ยงได้เหมือนกัน
นะสูงมากก็ไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน
อ่าโอเคครับผม
ว่ายังไง อันที่สาม
อะไร
ดัชนีมวลกายที่เราพูดไปแล้ว
โอ
หรือที่เรียก้ว่า BMI ไงครับตัวนี้
BMI โอเค
MI อันที่สี่รอบเอวครับ
อ่ะไปดูคลิปที่แล้วเลยนะ <laughs> โอเค
<laughs> เกือบหมดละ อันที่ห้า ความดันโลหิต
อืม
ตัวนี้แหละที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้
ครับผมครับ
อันที่หกน้ำตาลในเลือด
อืม
ก็คือ ถ้าสูงมากก็จะเป็นเบาหวาน
ครับผม
แต่แค่ไหนที่จะไม่เป็นและแค่ไหนที่ปกติ
ครับผม
อันที่เจ็ดสูบบุหรี่
อืม
ซึ่งตัวนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะนี่ก็เป็นตัวเลขที่เสี่ยง
เอ้ในกรณีเราไม่ได้สูบแต่คนรอบกายเราสูบตรงนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ
ใช่ครับเสี่ยงอะไรนะอาจารย์นั้น
เสี่ยงอะไรอะครับ
เสี่ยงอะไรอะไรอะไรนะเขาว่าอะไรนะบุหรี่มือสอง
บุหรี่มือสองอ๋อ
ใช่บุหรี่มือสอง
ถือว่าใช้ได้นะครับนี้ถือว่าใช้ได้
ใช่เขาใช้กันเยอะบุหรี่มือสอง อันสุดท้ายที่เราพูดกันไปแล้ว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ่าฮะ
การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตัวนี้ก็เป็น
อืม
ตัวเลขที่เสี่ยงอีกเหมือนกัน
ครับผม
มีทั้งหมด8ตัว
ค่อนข้างเยอะนะ
ค่อนข้างเยอะครับ8ตัว
แต่ทั้งหมดนี้สังคมทั้งนั้น
สังคมทั้งนั้นใช่แต่เป็นอะไรที่เราก็ที่จะควรรู้
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะจริงๆแล้วก็ตามที่ต้นคลิปที่ว่าแล้วเนาะเป็นอะไรที่เราเลี่ยงได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูส่วนประกอบภายในนะครับ
นะต่อเลยพี่อัน
อ่า ตัวนี้สิ่งที่ผมจะเน้นเนาะเดี๋ยวไว้ค่อยดู รูปข้างใน
อีกครั้งหนึ่ง
อีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมจะเน้น ไปตัวที่เรียกว่า ดัชนีมวลกาย
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ดัชนีมวลกาย ดัชนีมวลกายที่ตอนแรกที่เราเล่นเกมไปใช่ไหมครับ ดัชนีมวลกายเนี่ย เขามีตั้งแต่ผอม สมส่วน
อืม
น้ำหนักเกิน อ้วนอ้วนเนี่ยแบ่งเป็นอ้วนระดับหนึ่ง อ้วนระดับหนึ่งคือน้ำหนักเกินเฉยๆนะ
อืม
อ้วนระดับสอง และก็อ้วนอันตราย
คือมีอ้วนสามอ้วนเลยอ่ะ
มีสามอ้วนใช่ครับมีสามอ้วน
อ่าเอาเดี๋ยวผอมเกินไปก็อันตรายเหรอ
ผอมเกินไปก็ อย่างว่ากินน้อยก็อ่อนแอ
อ๋อ
ใช่ป่วยง่ายใช่ไหมครับ
นี่แหละเนาะเขาถึงบอกเดินทางสายกลางนะ
ใช่ครับสมส่วนนะ สมส่วน
มาผอมเกินไปเท่าไหร่
BMI เนี่ย ที่เราเคยคำนวณกันไว้แล้วเนาะ
ใครอยากรู้สูตรการคำนวณของ BMI นะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วดูนะฮะ
เดี๋ยวลองไปดูอีกทีหนึ่ง นะครับ คลิปที่แล้ว นะครับ
เดี๋ยวว่าเขาคำนวณกันยังไง
BMI เนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าผอมหรือน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์จะดูที่ BMI หรือที่เรียกว่าดัชนีมวลกายน้อยกว่า 18.5 18.5 เนี่ยถือว่าผอม
น้อยกว่า 18.5 หรือ 18.5
ใช่ครับ น้อยกว่า 18.5 ครับน้อยกว่า 18.5 สมส่วนนี้หาน้อยมากเลยนะในปัจจุบันอาจารย์อันสมส่วนเนี่ยเขาบอกว่า 18.5 เป๊ะ ถึง 22.9
มันก็มีช่วงตัวเลขที่พอให้เราสมส่วนอยู่นะ
ใช่เพราะให้เราสมส่วนอยู่แต่การที่สมส่วนเนี่ยตัวผมเองที่ลองเล่นไปแล้วก็ ยังถือว่าเกินนะ
ยังเกินอยู่เหรอขนาดพี่อัดเกินนี่
เกินครับ เกินครับ
ผมจะไม่แบบเกิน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 ไปเลย
เรามาดู น้ำหนักเกิน
โอเค
น้ำหนักเกิน หรือโรคอ้วนระดับหนึ่ง
อืม
ก็คือ23ถึง 24.9 ทำไมน้อยจังอะอาจารย์อัน
เอาใหม่สิ
23ค่าดัชนีมวลกาย23ถึง 24.9
ไป 1.9
ใช่
โอเค
นี่คือเกินระดับหนึ่ง
เกินระดับหนึ่งเอาสมส่วนล่ะ
หรืออ้วนระดับหนึ่ง
สมส่วน
สมส่วนเนี่ยเขาให้ 18.5 ถึง 22.9
อ๋อตัวเลขเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเกิน หรืออ้วนระดับหนึ่งเขาให้ที่23ถึง 24.9
ที่ 1.9
ใช่
ต่อครับ
อ้
อ้วนระดับสอง
วนระดับสองคือ
อ่ะ
25ถึง 29.9 นี่ยังห่างอยู่
โอ้
ยังห่างอยู่
แสดงว่าเราก็อยู่ในอ้วนระดับสองได้พอสมควรอยู่นะเนี่ย
พอสมควรพอสมควรพอสมควรครับ
<laughs> เยอะเลย ระดับสาม
คราวนี้คือเรียกว่าอ้วนอันตราย
โคตรอ้วน
คนอ้วน
<laughs> โคตรอ้วน
หรือที่เราเจอกันในโรคอ้วน
อ่าฮะ
obesity เนาะอันดับที่6
โอเค เอาว่ามา
30 ขึ้นไป
โอเคไม่มีจำกัดใช่ไหม
เกิน 30 ไม่มีจำกัดคือมากกว่า 30 ถือว่า อันดับ3 หรืออ้วนอันตรายนะครับอ้วนอันตราย
โอเค แล้วอย่างเราถ้าดูตามผิวเผินแล้วก็คงจะสองก็พอมั้งไม่ต้องถึงสามหรือไม่หรือไม่แน่
ก็ ต้อง ลองคำนวณดูนะ
ไม่แน่ใช่ไหม
ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเอง BMI เท่าไหร่
อืม
กลับไปดูคลิปเดิม
ครับผมโอเค
นะครับหรือไม่ก็ไปสามารถ search หาตาม Google
อ่ะ
ได้
วิธีการคำนวณ BMI
ว่า คำนวณ BMI ใช่ครับจะได้รู้ว่าตัวเอง
มวลกาย
BMI เท่าไหร่หรือดัชนีมวลกายเท่าไหร่
เท่าไหร่ ครับผม อ่าโอเค
คราวนี้นะครับเราจะมาดูตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า ความดันโลหิตสูง
อืม
ความดันโลหิตสูง หรือเอาง่ายๆความดันโลหิต
ครับผม
ความดันโลหิตดูยังไงล่ะ
อืม
ดูจากอะไร ถ้าเรา
ก็ต้องมีเครื่องวัดอะดิ
ต้องมีเครื่องวัด
ต้องมีเครื่องวัด
ใช่ครับต้องมีเครื่องวัดถ้าใครมีเครื่องวัดความดันที่บ้าน หรือ สามารถวัดความดันได้ที่อนามัยหรือบอกอสม.มาวัดให้ ถ้าใครรู้ว่าตัวเองเสี่ยงมากแค่ไหนอ้วนระดับไหน
อืม
ก็น่าที่จะ ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าความดันเท่าไหร่
ระดับของเราเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
ซึ่งตัวเลขเนี่ยมันจะมีบอกเลยในเครื่องเนาะ ที่ให้อาจารย์อ่านดูนะครับ
ครับผม
จะมีตัวเลข140 90
มันจะมีทั้งตัวบนตัวล่างอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับว่า140คืออะไร190คืออะไร
อืม
ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออาจารย์อ่านนิดนึง ตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันจะมีบ่งบอกว่า140เนี่ยคือตัวบน
อ่าฮะ
เราจะเรียกกันเป็นภาษาชาวบ้านว่าตัวบน
ตัวบน
แต่ภาษาหมอคือ ระดับความดันโลหิตซิสโตลิก
อ่ะ
นะครับ ตัวที่2ก็คือตัวล่างนะครับมีตัวบนก็ต้องมีตัวล่างนะ
ไม่มีตัวเดียว
ตัวล่าง ไม่มีตัวเดียว
อ่าโอเค
อย่างน้อยต้อง2ตัวครับ
อ่าโอเค
ตัวล่างเนี่ย ก็คือ ระดับความดันโลหิตไดแอสโตลิกนะครับ ไดแอสโตลิกตัวนี้เขาจะบอกว่า